ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เซ็นลายเซ็นไว้ด้วยสายสายสาย
อย่าไปดีใจมันกลัวคนอื่นหยิบไป
กามิน everyday จริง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 สิไอจริงจริงจริงสบายสบายทุกคน
เพราะอะไรรู้ป่ะเป็น10อันน่ะ
หายหมด
หายหมดทีมงานเอาไปใช้สลับสลับกันไปหายเป็น10 20อันน่ะของใครไม่หายเดี๋ยวมีชื่อ
ไม่พอมียันปุ๊บคนก็พูดกวาง
มียันทุกคนกลัวเลย
เหมือนสมัยไปโรงเรียนเลยแล้วแบบเขียนชื่อไว้ในรองเท้าอ่ะ อันนี้ครับผมแอคมิก
นะคะจริงจริงกามินชอบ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 
ใช้ดีไหมคะกามิน
ดีกามิน confirm 558 บาททุกคน
จริงจริง good fast fast 충전
The best เลย
아 빨리 충전된다. 아, 에크미 파워뱅크 20,000 แอมมีไซในตัวมีคาปรังในตัวรับประกัน2 ปีทุกคนซื้อเยอะนะคะกามินชอบมากมากจริงๆสบาย
558 บาทครับกามิน confirm ให้คุณแล้วถ้าคุณอยากได้จัดไป อันนี้ตัวเล็ก
ค่ะรุ่นอื่นต่อค่ะ
ตัวสี่เหลี่ยมเมื่อกี้15,000 แอมป์นะ
เมื่อกี้จัตุรัสนะ
รับประกัน1 ปีนะคะหากมีสินค้าเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีนะคะ ทางร้านแจ้งมาค่ะ
แล้วก็แอคมิกนี่เป็นแบรนด์ไทยนะครับ ผลิตในไทยโรงงานอยู่ในไทย
ใช่
ของไทยนะ
ถ้ามีปัญหาเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ สามารถส่งไปเคลมได้นะครับอ่ะตัวสีนี้
ตัวนี้น่ารักอะ
ตัวนี้
ตัวนี้ 20,000 แอมป์
ตัวนี้ 20,000 แอมป์สามารถชาร์จไฟได้หลายครั้งมากๆนะครับ แล้วก็สามารถพกพาไปเที่ยวไปต่างจังหวัด แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆ ไม่ต้องไปต่างจังหวัดหรอก อยู่กรุงเทพเนี่ยก็ต้องพกทุกวัน
แค่นั่งรถก็เสียบแล้วใช่ไหมแล้วก็ใช้งานแล้ว
ก็แบตหมดแล้วนะ
หรือว่าเมื่อคืนเนี่ยลืมชาร์จโทรศัพท์มา ตอนเช้ารีบๆไปทำงาน ถ้าเราไม่มีนี่ เสียเวลาต้องไปหาปลั๊กตามร้านตามคาเฟ่
ลำบากอีก
ตัวนี้ชาร์จโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะคะเพราะมัน 20,000 แอมป์
เพราะไฟมันแรงพอที่จะชาร์จโน้ตบุ๊กให้คุณได้อ่ะ812 บาทในไลฟ์มีถูกกว่านี้อีกเมื่อกี้เห็นดี780 กว่าบาทนะ อันเนี้ย
อยู่ที่ได้คูปองกันหรือเปล่า
ใช่มีคูปองคูปองก็ลดไปอีก คูปองก็ลดไปอีก อันนี้บอกเลยของดีแอคมิกจัดให้คุณครับในไลฟ์ของแน็กชาลีเท่านั้นอยากได้อยากดี
ของพี่เหลือ700 เอง
นี่ถ้าใช้คูปองเนี่ยลดเหลือ 700 นะทุกคนอ่ะคุณได้แบบ 700 บาทหรือเปล่าอ่ะถ้าคุณได้ 700 บาทโชคดีมากเพราะว่าราคาหน้าช็อปอย่างที่บอก
เพราะอันนี้ 20,000 แอมป์
2,000 นะราคาหน้าช็อป
ตัวนี้ถ้าสมมติว่าpower bank แบตหมดแล้วเราจะชาร์จยังไงอะคะ มีปลั๊กไหมคะ
นี่อ่ะโชว์โชว์หน่อยเมื่อกี้เรางัดมาแล้วทีนึงอ่ะงัดคนละทีนี่
รุ่นนี้ก็มีปลั๊กนะคะ
เสียบแปะกำแพงได้เลย
อันนี้คือสะดวกมาก
เห็นไหมครับ มันจะมีแบบเขาจะมีปลั๊กมาให้เสียบได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมไปใดๆนะครับแล้วเวลาใช้เสร็จนะครับ เราสามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะครับ
อันเดียวจบ
มีสีดำสีขาว สีชมพู สีม่วง สีเขียวครบเลยนะครับ
ซึ่งเป็นโทนพาสเทลหมด
มีหัวเสริมไปต่างประเทศ
หัวเสริมเขาเรียกว่าเป็นหัวเสริม universal มันมีมาในกล่องมีมาในกล่อง
มีมาในกล่องมีมาในกล่อง
หลายคนงงว่ามาในกล่องแล้วรูปร่างเป็นยังไงพี่อยากเห็นตัว universal พวกอ่ะมาดูใกล้ๆพูดกับผม
บางทีเราไปแต่ละประเทศหัวที่ปลั๊กเสียบมันไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเอาไอ้คือพวกนี้
นี่ได้ไหม
1,990 เลยนะคะราคา
นี่ได้ไหม
แกะหัวมา
มันมีหัวอยู่
นี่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 เมื่อกี้สีชมพูไปเที่ยวต่างประเทศยุโรปนะครับไปบาหลีหรืออะไรของคุณหรือว่าแล้วแต่ชอบ
ไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปเกาหลีก็ได้เอา
เกาหลีก็ได้ใช่ไหมนี่โอ้ universal นะครับ ตัวนี้เสียบกัดเข้าไปเข้าเลยอ่ะเสียบยังไงโชว์หน่อยแล้วกัน
โชว์เลยค่ะ
นี่นะหัวเป็นอย่างนี้
เข้าไปเลย
ซึ่งปกติมันต้องงัดใช่ไหม แต่อันนี้กดล็อกเข้าไปแล้วคุณก็แค่เสียบข้างบนเหมือนใส่หมวกครับ
งัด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 
งัดเนี่ยอ่ะครบไหม one stop service ไหมคุณ
สะดวกมากครับ
one stop ไหม
ที่เดียว
จบที่เดียว
หาย
หายโดนขโมย จริง ผมไปต่างประเทศ มันขโมยแบตสำรองผมอ่ะ มันล้วงไปจากกระเป๋าตังค์มันไม่เอากันแล้วนะสมัยเนี้ยมันเอาของที่มันใช้ได้เลยนะไอเนี่ยระวังนะได้ไประวังนะนี่นี่นี่ไม่ต้องไม่นี่สุการงง
ต้องเก็บก่อนต้องเก็บหัวปลั๊กกลับเข้าไปก่อนนะ
แค่นี้
อ่า
นี่
เสียบลงไป
ซึ่งถ้าเกิดใครเบื่อเขาก็เอามาเล่นเป็นปืนปิ้ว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 
ไม่น่ามีใครทำงาน
ไม่มีครับเผื่อใครเบื่อเผื่อใครเบื่อ
รุ่นนี้น่ารักรุ่นนี้สวยรุ่นนี้สวย
มาดูนี้กันบ้าง
มิกแอคมิก
สวย
ใช่
สวย
ชอบ
เย็บเปิด
ทีนี้มาอีกรุ่นหนึ่ง
มากามินกามินกามิน
ตัวนี้นี่
มี
หลายนะ이거
อีกตัวหนึ่ง
วันนี้ของเยอะมากของเยอะมากจริง
보라색
ตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ เป็น
ชาร์จได้เลย ไม่ต้องอันนี้
เฮ้ยนี่เหมือนมือถือเลยนะ
ตัวนี้เนี่ย
นี่ดีไซน์สวยค่ะ
ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
fast charge ไงไร้สาย
ไร้สายอ่ะ
แตะเลย
이거 뭐
นี่
สีสวยมาก
โอ้เจ้านี้
เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ
อ๋อ นี่คือสามารถทำแบบนี้ได้เลย
ตัวนี้เป็นในเครือของ
เป็นแม่เหล็ก
รีแม็กนะคะ
สบายสบาย
ติดปุ๊บแล้วมันชาร์จเลยนะ
ติ๊กติ๊ก
แล้วถ้าเป็นลูกเหล็กเป็นไง
นี่ของพี่ปู
นี่ของพี่ปูเนี่ยครับเวลาเราดูว่าเคสเราใส่ได้เปล่ามันจะมีแบบนี้สัญลักษณ์บอกอยู่ว่าสามารถชาร์จได้โดยไม่ต้อง
ตัวรุ่นไหนพี่เนี่ยคือปุ๊บเข้าเลยคุณโชว์
ได้ไหมชาร์จไหมเข้าไหมหน้าจอ
อ๋ออันนี้
สีสวยสีสวย
ไม่มีไฟอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ชาร์จแบตสำรอง
ได้นะจะกดได้นะ
นี่ไง
อ๋อมี
คุณไม่ได้กด
อีกแล้ว
Black violet
ได้แล้วนะครับ
นี่ก็มีบอกว่าสี violet สวย
พี่สุกัสกดให้ พี่กัน
สวย
กามินบอกสวย
66%
นี่
อันนี้ดีไซน์สวยมีความหรูหรา luxu
นี่รีวิวครับผมว่าสุดยอดพี่ครับสุดยอด
อันนี้เพื่อนๆถามว่ากี่แอมป์คะ
ตัวนี้ 20,000 เอ้ย
10,000ป่ะคะ
แป๊บนึงนะ
10,000 แอมป์
10,000 แอม
10,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งสีม่วงและสีเขียวแล้วมีสีอื่นไหม
เป็น magnetic นะคะ รับประกัน 1 ปีนะคะ
ประกันเลย1 ปีอาหวานเลยทีนี้สบายแล้ว
เป็น fast charge นะคะ ตัวนี้เป็น fast charge 22.5 วัตต์
magnetic นี่ยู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 
super fast charge
มาเพลงมา
super fast charge
super fast charge นะครับ
เป็นแบบชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็มันจะมี
455 บาททุกคนซื้อนะคะ
น้องบอกแล้ว455
สบายสบาย455
เก่งมาก455มา
มีตัว USB นะครับ แล้วก็มีเป็นแบบ Universal ใช่ปะ
ใช่ใช่
มี3สีนะคะ สีม่วงที่กามินถือนะคะ
มันเป็นสีเงาๆนะ
สีเขียวที่พี่แก๊ปถือนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสี
ดำแต่ไม่มีโชว์
ดำ
นี่ติดเลย
มีสามอัน
ผมว่าลุคของเนี้ยจะดูมีความแบบเรียกว่าไงมีความแบบหรูหรามีความ
ให้พี่แก๊ปถือสีเขียวพี่
ดูเป็นทาง
แก๊ปถือสีดำกามินถือสีม่วง
สีเขาก็จะเป็นสีแบบอาจจะไม่โทนพาสเทลนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่แบบอาจจะทำงานแล้วต้องการลุคเท่ๆลุคแบบดูมีระดับหน่อย
โมเทนมั้ง
ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนะมันจะเป็น metallic มันเป็นสีเงา อันนี้คือ dark green metallic สีสวยนะกามินบอก
อันนี้สีดำ
นี่อันนี้จริงๆสวย
สวยอันนี้เขียว
เป็นดีไซน์ใหม่อ่ะสวยเนาะไม่ค่อยเห็นแบบนี้อ่ะ
วางไว้เท่เลยอ่ะ
แล้วมันไม่หนาด้วยนะคะ
แล้วมันเป็นจอดิจิตอลดูดิทุกคน
ทุกคนซื้อเยอะนะคะ
ซื้อเยอะนะ
ตัวนี้เป็นในเครือของ Remax นะคะ 1,199 ลดเหลือแค่ 455 เฉพาะในไลน์นะคะ
อันนี้รับประกันเท่าไหร่นะครับ
1 ปีเต็มค่ะ
1 ปีทุกคนอันนี้นะครับของ LBR นะครับตัวชื่อจำชื่อไว้สนใจ LBR นะครับผม
ทุกคนมี power bank มากกว่า1อันนะคะ
จริงครับเราควรมี power bank มาก
เราควรมีมากกว่า1อันนะคะอ้าวคนงานที่ไหนเนี่ย
อาชาลี
ตัวต่อไป
ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าตัวนี้คือเป็นเปรียบเสมือน power bank เหมือนกันคือตัวนี้เสียบปุ๊บชาร์จได้เลยกูเก่งขนาดไหนกูเดินเข้ามาไม่รู้เรื่องอะไรโดนยื่นมาปุ๊บกูพูดไปก่อนเลยตัวนี้คือเป็น power bank อ่ะเป็นสายเป็น Type C ซื้อเสียบที่ก้นของโทรศัพท์นั่นแหละครับผมเจ๊แล้วก็ตัวนี้ดียังไงพี่ๆลองบอกหน่อยแล้วเวลาชาร์จเข้าทางไหนชาร์จเข้าทางนี้ใช้ Type C ชาร์จเข้า
อันนี้ตัวเล็กมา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 กนะครับไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ
ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบแบบกระเป๋าเล็กๆอะค่ะ
กามินชอบไร้สาย
เอาจริงชอบนะเพราะว่า
กามินชอบเดี๋ยวเอาให้
หนึ่งเล็กแค่นี้ผมจะบอกให้ว่าพกพาได้ดีมากขอทราบมิลลิแอมหนะครับ10,000 มิลลิแอมนะครับพอต่อการใช้งานนะครับผมเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ใครห้ามเอากลับแล้วเว้ยตัวนี้ใครห้ามเอากลับแล้วเว้ย
หาย
วันนี้เรามาขายกันในราคาเพียง179
เฮ้ย
ใช่เปล่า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 
ออนได้161
ฮะแป๊บเฮ้ย you know
ถูกลงไปอีกสำหรับ
ลงไปอีกนะครับ
เต็ม
Type iPhone Type C Type
มีของ iPhone แล้วก็ Type C ด้วยผมจะบอกให้ว่าเฮ้ยเจ๊อันเนี้ย
เสียบตูดเลย
ไอ้เสียบก้นโทรศัพท์เดี๋ยวบินคือ
Everyday need.
เฮ้ยอันนี้ดีจริงต่อจากนี้พกอันนี้ผมว่าพกพาง่ายอันนี้เพื่อนใครที่อยากได้ power bank ชื่อว่าไซส์เล็กแบบนี้ 10,000 มิลลิแอมอันนี้มีประกันไหมครับ
มีทุกตัว
มีทุกตัว
ปีครับ1 ปี
ประกัน1 ปี
เป็น fast
อันนี้179 บาทเอง
เพื่อน fast charge ด้วย
เหลือ161
ของพี่ได้161 บาท
ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ใครที่ไม่ชอบความแบบว่า
ทุกคนซื้อเยอะนะคะสบายกามินชอบ power bank
ชอบ
power bank but everyday no battery I don't know
ใช่
Need
10,000 แอมป์นะปกติจะเคยเห็นแต่ 5,000
ครับ
เล็ก
161 บาทเท่านั้นนะครับใครที่ไม่ชอบความเกะกะวุ่นวายของสายต่างๆอันนี้มันจะเป็นหัวเสียบเข้าไปเลย
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ทุกคนจริงๆซื้อเยอะๆนะคะ
161 บาทเอง
ถูกมากมาก
ถูกมาก
วันนี้
ถูกมาก160เอ๊ะเอ็ดเอ็ดเอ็ดบาท
ไหน
เพื่อนแบรนด์ LBG มันเป็นแบรนด์ในเครือของ Remax นะคะโรงงานเดียวกัน
หาของถูก ของดี ของลดราคามาให้ทุกคน ทุกคนต้องกดในตะกร้านะคะ
ทำไมเสียงมันไม่เสียงมันไม่ค่อย
เสียงสามเสียงแปด
น่ารัก เสียงไม่น่ารักเหมือนกามินเลยอ่ะ
เฉพาะไลฟ์พี่แน็กนะคะ
ผมจะบอกให้ก่อนนะเป็นยังไงสิ่งหนึ่งเลยที่ผมจะบอกทุกคนคือ
หายแน่
ไม่ผมควรมาเปลี่ยนโทรศัพท์ได้แล้วอ่ะพี่ตามซูมให้เห็นด้วยว่าจอผมแตกขนาดไหนตอนเนี้ย
นี่เสียบง่ายๆอย่างนี้เลย LBR
ดูดิ
หายแน่ หายแน่
จอผมไปหมดแล้ว
หน้าช็อป500นะตัวเนี้ยแต่ไลน์นี้โหสุดๆ
เฮ้ยผมจะบอกให้เรื่องอันนี้ก่อน
แบตสำรอง
คุณภาพของวัสดุเนี่ย ดีเลยนะครับ ดีเลยนะครับ คุณภาพวัสดุดีจริง ๆ นะครับผมในราคาเท่าไหร่นะพี่
161 บาท
161 บาทเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเลย power bank 10,000มิลลิแอมใน 161 บาท มันถูกมาก
คุ้มมากคุ้มมาก
แล้วเป็นชาร์จเร็วด้วยเนี่ย อีก 50 นาทีเต็ม ให้ถือว่าเจ๋งจ้าบเร็วมาก ใครอยากได้ power bank ไซส์เล็กพกพาง่ายซื้อไปเลยนะครับอันนี้
อันนี้ก็ดีนะ
อันนี้ดีพี่
อันนี้ด้วย
โอ้พี่ลูกกัสพี่ลูกกัสมาบอกว่าอันนี้ดีเหรอ ผมจะบอกอันนี้ดีกว่าอีกนี่ไม่อยากจะเหลา
ลำไยว่ะลำไยว่ะ
เอาของกามินมาโชว์ดีกว่ากามินมีเปล่ากามินมีไหม
อย่าเดี๋ยวเป็นลูกคนอื่นพี่อย่า
จะหลุด
โอ้โห
อันนี้ตอนไปสงกรานต์หรือเปล่า
โหดร้ายมาก
ความสุข
ทำไมไม่เอารูปเจ๊ปู
ดีใจมีความสุข
แป๊บลูกเจ๊ปูไปใส่พี่เปิ้ลขึ้นอะไรอยู่ของพี่ปูได้แต่ไปห้อยรถเป็นของขลังเท่านั้น
เออมา
นี่ก็น่ารักนะ
มาจริงๆ วันนี้ LBR เนี่ยมาหลายชิ้นมากสำหรับใครที่อยากได้ไซส์และ feature ที่มันเยอะกว่านี้อย่างอันเนี้ยอันนี้จะ look หล่อเท่นะอันนี้จะไป LBR
ตัวนี้นะครับคือคนดูอาจจะสงสัยว่าข้างบนเป็นอะไร ตรงนี้เนี่ยเขาจะออกแบบดีไซน์ให้เป็นแบบเขาเรียกว่าเปลือย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ